สวัสดีนะครับ คุณลูกค้านะครับพี่ๆนะนะทุกๆท่านเนาะ ผมช่างเสสกลนะครับปืนยิงปลาครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานชุดเดือนมีนาคมให้พี่ๆนะนะได้ชมกันนะครับ เดือนนี้ก็เนี่ยครับ เมื่อวานนี้ก็ไปไปหาเลาะออกหมายนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัวนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อก่อนก็ไปซื้อไม้มานี่ครับชุดเดือนมีนาก็ตัดขึ้นรูปให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ นะครับจะใส่ นะครับผมใส่ ต่อท้ายนะครับ ชุดนี้ก็จะทำไว้อยู่ครับเนี่ยครับ ที่ผมถือนี่เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับไม้แดง นะไม้แดง นะครับไม้แดงที่แก่หน่อยครับตัวนี้ ออกดำๆเลย ฝั่งนี้จะติดกับพี่หน่อยมีรอยแตกลานิดนึง นะครับตัวนี้ผมจะทำเป็นมินิ เพราะว่าตัวนี้จะทำเป็นชิ้นเดียวเลยนะเป็นชิ้นเดียวเป็นมินินะครับ ปีกน่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับปีกจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ช่วงชักน่าจะอยู่ประมาณสักห้าห้าสิบ หกสิบประมาณนี้นะครับผม ทำเป็นมินิไม่แน่อาจจะใส่เป็นปืนศูนย์ก็ได้นะครับเป็นเป็นศูนย์เล็งเปิดข้างประมาณนี้ ลำนี้อาจจะทำไว้ออกเบอร์ก็ได้หรือว่าก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง จะทำไว้สักสองสองบอกสามบอก นะครับจุดนี้ นะผมสำสำหรับลูกค้าที่สั่งมาเป็นท้ายเปล่านะครับ ก็ น่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบ ห้านะครับเกินวันที่ยี่สิบห้านี้ ก็น่าจะประมาณอีกสิบวัน ไม่ถึงหรอกนะครับไม่ถึงหรอกว่าเป็นท้ายเปล่าก็คือแค่ต่อท้ายแล้วก็ขัดขึ้นงานก็น่าจะใช้เวลาแป๊บเดียว นะครับ ขัดขึ้นงานมันจะช้าตอนที่เราขึ้นรูปนี่แหละครับมันจะช้าตอนที่ขึ้นรูปก็คือ ตอนที่ต่อท้ายต่ออะไรเวลาขึ้นงานก็คือจะขึ้นงานแป๊บเดียวขัดขึ้นรูปนี้จะแป๊บเดียวไม่ไม่นานนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะนะ ผมมี โปรโมชั่นนะครับสำหรับนานาที่อยากได้ราคาถูกนะทีนี้นะครับลูกค้าฟังให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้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 ฟังนะครับก็คือ ถ้านานาท่านไหนที่ แบบอยากได้ตัวราคาถูกนะครับ ไม้อะไรก็ได้นะครับแบบนี้นะ ก็คือจะจะถูกลงนะครับ แบบสมมุตินี่ที่ผมถือนี่คือเป็นไม้ยางนา นะครับเป็นไม้ยางนา นะครับ ถ้าสมมุติลูกค้าอยากได้ถูกปกติให้ดู นะครับปกติกำคอ นะครับกำคอแบบนี้เนาะ กำคอแบบนี้ถ้าพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ถ้าพร้อมใช้งานเนาะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เนาะ เป็นประดู่ทั้งลำนะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ถ้านะนะเอาเป็นไม้ยางนานะครับตัวนี้จะลดลดทันทีสี่ร้อยบาทนะครับ ครับลดทันทีสี่ สี่ร้อยบาทก็คือเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ราคาจะรวมส่งนะครับก็คือถ้าถ้า สองพันห้าร้อย เท่ากับ ปืนกระบอกนี้นะครับปืนกระบอกนี้ไม้ยางนาราคาแค่ สองพัน สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาทก็คือมีค่าจัดส่งสองร้อยนะครับก็จะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ เนาะสำหรับนานาท่านไหนพี่ๆท่านไหนที่ นะครับอยากได้ราคาถูก ก็จัดเลย แล้วถ้าเป็นทรงยกยิง ไหนดูยกยิง เนี่ยครับ ปกติที่ผมขายปกติที่ขาย ตัวนี้คือพร้อมใช้งานไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นไม้ยางนานะครับเป็นไม้ยางนาเป็นไม้ตะเคียนพวกนี้นะครับเป็นไม้ นะครับก็คือจะลดทันทีสี่ร้อยบาทนะครับตัวนี้ก็จะเหลือแค่ สองพันสามร้อย เท่ากับกระบอกนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาท นะครับค่าจัดส่งสองร้อยเป็น สองพันสามร้อย นะครับตัวนี้ เนาะ ก็คือมาชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับว่า สำหรับลูกค้าที่งบน้อยแบบ ไม่เน้นไม้ถามว่าไม้ตัวนี้มันแข็งแรงไหมนะครับก็แข็งแรงนะครับ นะครับแข็งแรงไม้ยางนานี่ก็แข็งแข็งแรงเหมือนกันนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนเหมือนพวกไม้สัก เนาะ ตัวนี้ความแข็งแรงก็น่าจะประนะครับ เหมือนประดู่แหละผมว่านะครับเพราะว่าไม้ก็เนื้อเนื้อละเอียด ครับเนี่ย นะครับไม้เนื้อละเอียดแล้วไม้จะออกเป็นสีดำๆแดงๆก็เป็นสีน้ำตาลครับไม่ใช่ดำๆแดงไม้จะออกเป็นสีน้ำตาลก็สวยนะครับ นี่ ไม้จะเหมือนออกคล้ายๆไม้แดง นะครับแล้วก็ไม้นี่ตัวนี้ก็คือจะไม่ค่อย จะไม่หนัก เนาะน้ำหนักมันก็จะเหมือนกับไม้ประดู่ความเบาความ อันนี้ก็จะเหมือนไม้ประดู่เป็นไม้ยางนาเนาะตัวนี้ นะสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับ ถ้าเป็นปืนศูนย์ก็ได้นะครับปืนศูนย์ถ้าสมมุติปกติผมขายสี่ สี่พันสี่ร้อยเนาะ สี่พันสี่ร้อย ถ้านะนะเอาเป็นไม้ยางนาไม้นี่ไม้ยางนาเนี่ยนะครับ ก็เท่ากระบอกกระบอกละสี่พัน เนาะ นะครับ ถ้าเป็นปืนศูนย์ยกยิงนะครับผมขายสี่พันก็เท่ากับสามพันหก ถ้าเป็นไม้ยางนานะครับ ตัวนี้ นะเพราะว่าถ้าเพราะว่าไม้ยางนานี่ก็คือมันจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ราคาแพงเหมือนไม้ประดู่เนาะ ก็คือเราก็คือผมที่ทำผมจะขายขายลดลดราคาลงได้เนาะขายถูกได้นะครับเพราะว่า ไม้มาต้นทุนมันก็ไม่แพงเหมือนไม้ประดู่นะไม้ประดู่ผมซื้อมาเม็ดเจ็ดแปดร้อยนะครับ เป็นพันนะครับบางแผ่นเนาะแล้วแต่นะครับ มันมาต้นทุนมันแพงนะครับเราก็ต้องขายตามต้นทุนมันนะครับ ไหนจะอุปกรณ์นะครับไหนจะอุปกรณ์อะไรโอ้หลายอย่างนะครับ พอเฉลี่ยมาแล้วนะครับต่อกระบอกก็ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะต่อกระบอกเนาะ นะครับ ถ้านะท่านไหนทำทำเองนะครับถึงจะรู้นะครับว่า กับคนไหนที่สั่งมาประกอบนะครับถึงจะรู้นะครับว่า มัน ต้นทุนกับราคาที่เราได้มาเนาะแต่ของแต่ละชิ้นนะครับกว่าจะประมาประกอบรวมกันนี่โหนะครับ ไหนจะค่าแรงนะครับไหนจะโหหลายอย่างเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็เป็นมีจะมีไม้ยางนานะครับไม้ยางนาไม้ตะเคียนนะครับ ยางนาไม้ตะเคียน แล้วก็ไม้ติ้งนะครับ พวกนี้นะครับไม้แดง นะครับได้ได้หมดนะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นไม้แดงนะครับนะมันจะมีน้ำหนักหน่อยนะ มันน้ำหนักมันจะเท่ากันกับไม้มะค่าแต้นะครับ ไม้แดงเนี่ยนะ น้ำหนักของเขานะครับจะเท่าเท่ากันกับไม้มะค่าแต้เลยนะครับจะมีน้ำหนักหน่อย ว่าไม้แดงนี่คือเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดมาก แล้วก็เนื้อเนื้อจะแน่นแล้วก็ละเอียดมากนะครับตัวนี้มันก็เลยหนัก มันก็เลยหนักเพราะว่าเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดเนื้อแน่น แข็งแรงนะครับ สุดยอดครับไม้แดงเนาะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ พี่ๆนะนะ วันนี้ก็จะใส่ใส่ขึ้นรูปต่อต่อละต่อท้ายแล้วก็ตัวนี้ที่ผมจะทำไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมินิตัวนี้ก็เป็นไม้หายากนะครับราคาแพงตัวนี้ไม่ใช่ไม้กระพี้เขาควายนะครับ เป็นไม้สาทรตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ น่าจะสองปีแล้วนะครับตัวไม้ตัวนี้ นะผมเอาเก็บไว้เนาะ จนไปค้นมาลืมครับพี่ๆนะนะลืมว่า เคยซื้อไม้มาเนาะก็เก็บไว้เก็บไว้นะตอนซื้อมาไม้มันยัง มันยังไม่ทันแห้งก็เก็บไว้เก็บไว้จนไปค้นมาเจอนะครับนี่ ก็มีไม้สาทรมาอันหนึ่งไม่ใช่กระพี้เขาควายนะครับ ด้านนอกนี้ถ้าถ้าเป็นสาทรด้านนอกนี้จะดำลายแบบนี้ครับ ถ้าเราใส่เข้าไปด้านในของมันมันจะออกสีเหลืองๆแบบนี้เหมือนไม้แดงแบบนี้ครับ สีเหลืองๆขาวๆปนด้านใน เนาะถ้าเป็นสาทรถ้าเป็นกระพี้เขาควายจะดำเมี่ยมเลยนะครับ ก็กระบอกนี้ก็จะทำเป็นมินิเหมือนกันนะครับ ว่างเหมือนกัน ก็จะทำไว้ตัวนี้เป็นมินิเอาเป็นมินิชุดนี้จะเป็นชุดมินินะครับ รางจะอยู่ที่ผมจะทำแค่ตัวนี้รางจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแค่นั้นนะครับรางหนึ่งเมตร เนาะ เอาไว้สำหรับพวกที่สายซุ่มสายพุ่มประมาณนี้เนาะสายซุ่มสายพุ่มยิงระยะไม่เกินห้าเมตร นะแบบ จับหางยิงประมาณนี้นะครับ มินิ นะ ก็นี่ครับเดี๋ยวขอ เดี๋ยวผมขอลุยทำงานต่อก่อนนะครับพี่ๆนะนะก็ถ้าอยากได้ราคาถูกก็นี่ครับ นะ ไม้ยางนานะครับไม้ยางนา นะครับลวดลายนะครับ นะครับลวดก็คือลดราคาสี่ร้อยนะครับลวดลาย นะครับความสวยงามสเปคทุกอย่างคือเท่าเดิมหมดนะครับคือเท่าเดิมหมดครับสวยงามความเท่เหมือนเดิมนะครับ นะครับความเท่เหมือนเดิมนะครับต่างกันแค่ไม้นะครับต่างกันแค่ไม้แค่นั้นนะครับผมเนาะ สำหรับลูกค้าที่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไม้ก็เนื้อแข็งสีก็สวยเหมือนกันสีน้ำตาลด้วยเนาะ ก็จัดเลยยางนานะครับยางนา เนาะ นะครับฝากด้วยนะครับกำคอ นะครับกำคอ สองพันห้าร้อย ยกยิง สองพันสามร้อย นะครับโหโคตรถูกเลยนะครับ สองพันห้าร้อย สองพันสามร้อย มือสอดนี่ สามพัน บาทเนาะ กำคอล่องนิ้วกำคอล่องนิ้ว สองพันแปดร้อย ถูกมากนะครับ เป็นถ้าเป็นยางนา ก็คิวเดือนหน้าผมก็ ว่างนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็จองได้นะครับ ก็ทักมาจองได้ นะครับ จองก็ นะครับ เบอร์เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ นะครับผมก็ฝากกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ